สวัสดีครับ อยู่กับโค้ชมาลินนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการเทรดด้วยเส้น moving average กันนะครับ หรือเส้น MA ที่เป็นที่นิยมใช้กันมากเลย อย่างแพร่หลายในการเทรดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ forex อย่างเดียว รวมถึงพวกตลาดหุ้นหรือว่าตลาดอื่นๆด้วยนะครับ ก็เป็นเส้นเป็น indicator ที่นิยมใช้กันมากๆเลย ลักษณะของมันก็คือมันจะเป็นเส้นแบบนี้นะครับ วิ่งไปตามราคานะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะ cover ในเรื่องของหลักการทำงานของเส้น moving average นะครับ จะได้เข้าใจกันว่าเส้นนี้มันทำงานยังไง ทำไมมันถึงวิ่งขึ้นวิ่งลง ทำไมมันถึงพันกับราคาแบบนั้นนั่นแหละนะครับ แล้วก็มันทำอะไรได้บ้างนะครับ ความเข้าใจของเทรดเดอร์รายย่อยเกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ตามหาตัวเลข period และการตั้งค่าของมันนะครับ ในเรื่องของ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยดูแนวโน้มทิศทางราคาด้วย แล้วก็ใช้เป็นแนวรับแนวต้านแบบ dynamic ด้วย แล้วก็การมองแนวรับแนวต้านนะครับ แล้วก็จุดอ่อนของการใช้เส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าตอนไหนที่เราไม่ควรจะใช้มัน แล้วก็เทคนิคนะครับ ตัวอย่างการใช้เส้นค่าเฉลี่ยในการเทรด นะครับ โอเค มาเรื่องแรกเลยก็คือ เรื่องของหลักการทำงานของเส้น moving นะครับ เส้น moving average เนี่ย ชื่อก็ตามชื่อเลยว่าเป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ก็มันทำงานแบบนี้ คือ เราไปดูที่กราฟด้วยประกอบนะครับ สมมุติว่าผมใส่moving average ไปตรงนี้นะครับ ใส่ค่า period ไป 200 นะครับ ค่า period ตรงนี้ 200 แล้วก็เลือกเป็นแบบ exponential นะครับ เลือกเป็นราคาปิด close แล้วเราก็ใส่ มันก็จะมีเส้นขึ้นมาบนหน้าจอกราฟของเราแบบนี้นะครับ มันทำงานแบบนี้ คือ มันจะเป็นการเฉลี่ยราคานะครับ เป็นค่าเฉลี่ยของราคา อันนี้คือ time frame day นะครับ daily แท่งเทียนก็จะเป็นแท่งละ 1 วัน แสดงว่าเส้น moving average ตัวนี้ก็เป็นค่าเฉลี่ยของราคาปิดนะครับ ตามที่เราตั้งค่าไว้เลย มันก็จะเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ของราคาปิดเมื่อ 200 วันที่ผ่านมานะครับ ในโดยรวม 200 วันที่ผ่านมา ส่วน exponential เนี่ยก็คือเป็นการคำนวณโดยให้น้ำหนักกับ แท่งเทียนที่อยู่ทางขวามือมากกว่านะครับ แท่งเทียนที่อยู่ไกลๆไป หลังๆนะครับ ไปจนถึงแท่งที่ 200 อะไรนั่น มันก็จะไม่ค่อยเอามาคำนวณเยอะเท่าไหร่ ให้น้ำหนักกับแท่งเทียนที่อยู่แถวๆตรงนี้มากกว่าใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ย้อนไป 200 เมื่อราคาแท่งเทียนมันปิดแต่ละแท่งแต่ละแท่ง ค่าเฉลี่ยมันก็จะลากเส้นต่อต่อต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ หน้าที่ของมันมีแค่นี้เองนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับ ไม่ว่าเราจะใช้เลขอะไร ก็ทำงานเหมือนกันนะครับ ความเข้าใจผิดของเทรดเดอร์รายย่อยเกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยหลายๆคนน่ะเอาไปใช้เพื่อเอาไปเป็นตัวบอกอนาคต ยังไงบ้าง เอาไปใช้เพื่อบอกอนาคตว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง หรือว่ามันจะต้องมากลับตัวที่เส้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้ บางทีเข้าเทรดแล้วมันไม่เป็นไปตามที่คิด ก็ไม่แปลกนะครับที่จะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าหน้าที่ของเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย มันแค่เป็นค่าเฉลี่ยของราคาแล้วมันก็ ลากเส้นตามที่ period ที่เราตั้งไว้แค่นั้นเองครับ ถ้าเราตั้ง 50 มันก็เฉลี่ยเมื่อ 50 แท่งที่แล้ว ถ้าเราตั้ง 20 มันก็คือ 20 แท่งที่แล้วเอาราคาปิดมาเฉลี่ยกันนะครับ ตามที่เราตั้งค่าหมดเลย ถ้าเราใช้ ราคาอื่นมันก็คำนวณตามนั้นนะครับ แล้วมันมีประโยชน์ยังไงล่ะทีนี้ในเมื่อมันบอกอนาคตไม่ได้ เราจะใช้มันยังไง มันมีประโยชน์นะครับ มันช่วยสรุปพฤติกรรมราคาให้เรามองออกได้ง่ายขึ้น ก็ดูค่าเฉลี่ยของมันนี่ไงครับ ว่าเส้นเนี่ยมัน slope ยังไงนะครับ ในช่วง200 วันที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยมัน slope ลงมาเรื่อยๆ เราก็ต้องนำข้อมูลที่ indicator มาสรุปมาให้เนี่ย เอามาตีความต่ออีกทีนึงนะครับ วิธีการใช้ indicator นี้ก็คือ มันสรุปข้อมูลค่าเฉลี่ยมา เราต้องนำข้อมูลมือ 2 ตรงนี้ เอามาวิเคราะห์ต่ออีกทีนึงนะครับ ยังเอาไปใช้เลยไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเส้นค่าเฉลี่ยมาปุ๊บเราเข้าเทรดเลย ไม่ได้นะครับ เราต้องดูอย่างอื่นประกอบด้วยเนาะ อันนี้ก็คือให้ความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานแล้วก็ เกี่ยวกับเส้นค่าเฉลี่ยก่อนนะครับ แล้วก็หลายๆ คนยังคงตามหาตัวเลขค่า period อยู่นะครับ การตั้งค่าค่า period ว่าจะใช้ simple หรือใช้ exponential ดี หรือจะใช้เลขอะไรดีนะครับ period จะใช้เท่าไหร่ดี จะต้องเป็นเลขเท่าไหร่ถึงจะดี จะบอกว่ามันไม่มีเลขไหนดีที่สุดนะครับ ทุกเลขทุกการตั้งค่าสามารถใช้ได้หมดเลย มันอยู่ที่จุดประสงค์ของเราว่าเราต้องการ จะหาอะไรนะครับ ถ้าเราอยากดูค่าเฉลี่ยในระยะยาวๆ เราก็ต้องใช้ค่า period ที่มันย้อนหลังไปไกลถูกไหมครับ แต่ถ้าเราอยากดูแค่ค่าเฉลี่ยในระยะสั้นๆ เพื่อที่จะเทรดในระยะสั้นของเรา เราก็ใช้ค่าเฉลี่ยที่เลขมันน้อยลงนะครับ อาจจะ 50 20 หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ มันรู้สึกว่ามันน้อยนะครับ เราจะดึงข้อมูลไกลแค่ไหนล่ะ เราก็ใช้เลขค่า period แบบนั้นนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยนี้จะเป็น lagging indicator หมายความว่ามันจะวิ่งตามราคานะครับ มันไม่ได้บอกอนาคตนะ อย่าเอาไปใช้ผิดนะครับ มันจะวิ่งตามราคาทุก indicator ทุกอย่างวิ่งตามราคาหมดเลยครับ ไม่มี indicator ตัวไหนที่วิ่งไปก่อนราคาแล้วบอกอนาคตได้นะครับ เพราะว่า มันยังไม่เกิดขึ้น มันเลยยังเอาข้อมูลมาคำนวณแล้วก็สรุปแสดงผลออกมาให้เราไม่ได้นั่นเองนะครับ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราใช้ดูแนวโน้มทิศทางราคาได้ด้วย ก็คือดูการ slope ของเส้นเนี่ยครับว่าเส้นมันเป็นยังไงนะครับ มันสัมพันธ์กับราคายังไงบ้างนะครับ เราก็สามารถดูตัวอย่างได้ในช่วงที่ผ่านมา ถ้าเราลงไปดูใน time frame เล็กๆหน่อยเราอาจจะเห็นอะไรชัดเจนขึ้นนะครับ อย่างเช่น slope ขึ้น slope ลงอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นเทรนเท่าไหร่ ถ้าราคามันพันๆเส้นแบบนี้แสดงว่า ราคามันเป็น sideway อยู่นะครับ ยังไม่ได้เป็นแนวโน้ม ยังไม่มีเทรนเกิดขึ้น แท่งเทียนหรือราคาเนี่ยมันก็จะพันเส้นทะลุไปทะลุมาแบบนี้นะครับ แล้วเส้นมันก็จะค่อนข้างจะแฟลตเป็นแนวระนาบนะครับ ถ้าตลาดเป็นเทรนนะครับ ให้ดูตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ ราคาเนี่ยจะต้องวิ่งไปก่อนแล้วถูกไหมครับ แล้วเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยมันถึงจะค่อยๆ slope ลงลงลงเรื่อยๆนะครับ เราก็รู้แล้วว่าแนวโน้มในช่วงนี้มันเป็นขาลงถูกไหมครับ แต่ราคามันจะไปก่อนแล้วนะ อยู่ที่ period ที่เราใช้ด้วยนะครับ เนี่ยช่วงนี้เป็น sideway เห็นไหมครับ ราคาพันเส้น ตรงนี้เป็นเทรนอันนี้ตรงนี้เป็นเทรนยาวเลย เห็นไหมครับ ราคาก็วิ่งอยู่ใต้ค่าเฉลี่ย อยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วก็อยู่ แบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะวนกลับไปกลับมาแบบนี้แหละครับ เทรนมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราก็ใช้เพื่อเอามาดูแนวโน้ม เพื่อที่จะดูประกอบการวิเคราะห์หรือการพิจารณาของเราอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือหน้าที่แรกของมันนะครับ หน้าที่ที่ 2 ของเส้นค่าเฉลี่ยก็คือมันสามารถใช้เป็นแนวรับแนวต้านแบบ dynamic ได้ด้วยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ช่วงบางช่วงเวลาเห็นไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้ เราจะสังเกตว่าราคาเนี่ยมันมาชนเส้น เห็นไหมครับ แล้วมันก็ถูกกลับลงไปกลับลงไป แล้วก็ลงยาวเลยแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วก็จะเกิดขึ้นบ่อยๆ เห็นไหมครับ ราคามันจะมีบางช่วงที่มัน respect หรือมันให้ความสำคัญกับเส้นที่เราใช้นะครับ ตรงนี้แหละที่มันจะเป็นกับดักของเทรดเดอร์หลายๆคนที่พอถึงช่วงเวลาที่ราคามันพันเส้นไปมาไม่กลับตัวที่เส้น ก็เลยทำให้เทรดเดอร์หลายๆคนพยายามตามหา ตัวเลขของค่าเฉลี่ยเพื่อที่จะให้มัน รับกับเส้นอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม มีใครเป็นอย่างนั้นบ้าง เฮ้ แต่จะบอกเลยว่าไม่ว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ period เท่าไหร่ เราก็จะเจอเหมือนกันหมด คือราคาก็จะ respect เส้นในบางช่วงเวลา แล้วก็ทะลุไปทะลุมาในครั้งที่เหลือ ส่วนใหญ่ก็จะ ทะลุซะมากกว่าใช่ไหมที่เราย้อนดูกันนะครับ มันเลยทำให้ หลายๆคนไปตามหา period ว่าจะใช้เลขอะไรดีเนี่ยมันถึงจะเทรดกับเส้นได้ตลอดไปก่อนอื่นขอดึงสติเทรดเดอร์ก่อนนะครับจะบอกว่าตลาดมันไม่ได้เป็นเทรนด์อยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับนานๆจะมีเทรนด์เกิดขึ้นทีหนึ่งส่วนใหญ่ก็มักจะเป็น sideway ซะมากกว่าแต่ถ้ามันมีเทรนด์ขึ้นมานะครับเราใช้เส้นค่าเฉลี่ยเทรดได้ถูกไหมครับแล้วก็มันก็แบ่งเป็นเทรนด์ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอะไรแบบนี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เราจะเปลี่ยนไปใช้ค่าเฉลี่ยเลขไหนนะครับมันก็จะเจอเหตุการณ์เหมือนกันทั้งหมดเลยก็คือมีแค่บางช่วงที่ราคาเนี่ย respect เส้นค่าเฉลี่ยที่เราใช้นะครับแล้วก็ที่เหลือ ก็คือไม่สนใจเส้นของเราแล้ว นะครับ มันก็เลย เนี่ยแหละทำให้ ถ้าเทรดเดอร์ยังไม่เข้าใจหลักการทำงานของเส้นค่าเฉลี่ยก็จะเอาไปใช้เป็นก็จะไปตามหาระบบอะครับไปตามหาตัวเลขการตั้งค่าแล้วก็ พยายามจะ หา Holy Grail หรือว่าจอกศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นแบบตัวเลข Magic Number ค่าวิเศษที่จะทำให้ ราคามันจะ respect เส้นแล้วก็ชนะตลาดเสมอนะครับซึ่งจะบอกว่ามันไม่มีนะครับไม่ต้องไปตามหาเนาะ เราก็เข้าใจหลักการทำงานของเส้นก็พอนะครับแล้วก็เลือกมาใช้ที่มันเหมาะสมกับเราว่าอย่างสมมติยกตัวอย่างให้ดูนะครับอย่างของผมเองนะครับอย่างของมารินเองก็เทรดในระยะยาวใช่ไหมครับก็จะดูใน time frame day นะครับ ผมก็จะใช้ค่าเฉลี่ย200นะครับค่าเฉลี่ย200ก็จะดูไปเลย200วันนะครับก็จะดู200วันที่ผ่านมาว่าอ๋อตอนนี้นะราคามันอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอยู่แสดงว่าแนวโน้มในระยะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นขาลงนะถ้าราคามันขึ้นขึ้นขึ้นไปในราคาที่ สูงพอสมควรเราก็อาจจะหาโอกาสในการเข้าทำกำไรในฝั่ง sell หรือขายตามแนวโน้มของมันนะครับก็จะเอามาตีความหมายแค่นี้เองส่วนเอามาใช้เป็นแนวรับแนวต้านไหม ก็ มีบ้างนะครับแต่มารินก็จะดูไปทางซ้ายมือก่อนว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยราคามัน respect หรือว่าให้ความสัมพันธ์กับ เส้นที่เราใช้หรือเปล่าเราก็ย้อนไปดูปรากฏว่าอ้าวราคามันไม่ได้สนใจเส้นเลยนี่แต่ว่าแนวโน้มมันค่อนข้างเป็นขาลง อันเนี้ยผมก็จะไม่ใช้เส้นค่าเฉลี่ยมาเป็นแนวต้านในการเข้า sell นะครับก็จะไปดูแนวต้านอย่างอื่นแทนแต่ว่าเอามาดูเฉยๆว่าอ๋อมันอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยนะตอนนี้นะครับในช่วงที่ผ่านมาก็มีแค่นี้เองนะครับที่เอามาใช้ ที่เหลือก็คือก็อาจจะไปดูอย่างอื่นประกอบอย่างเช่นแนวรับแนวต้านหรือว่า price action ตัวอื่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าบางคนที่ใช้เส้นค่าเฉลี่ยเทรดอย่างเดียวเลยก็มีนะครับเคยมีระบบเทรดอันนึงตอนสมัยเรียนใหม่ๆกับ กับโค้ชต่างชาตินะครับ เขาก็จะใช้เส้นค่าเฉลี่ย ก็ใช้เป็น EMA นี่แหละนะครับ exponential ก็จะใช้ค่า 20 50 200 ก็คือเอาไว้ดูระยะสั้นอันนึง ระยะกลางๆอันนึง แล้วก็มีเส้นที่เป็นแนวโน้มในระยะยาวๆอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าสั้นยาวของแต่ละ time frame มันก็ไม่เท่ากันถูกไหม ถ้าเราไปเทรดแบบ time frame day แบบนี้ 20 ก็คือช่วง 20 วันที่แล้ว 50 ก็คือประมาณ 50 วันที่แล้ว 200 ก็คือช่วง 200 วันที่ผ่านมานะครับ แต่ถ้าเราไปอยู่ใน time frame 1 ชั่วโมง มันก็คือเส้น 20 ก็คือเส้น 20 ค่าเฉลี่ยของช่วง 20 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็คือไม่ถึงวัน แล้วก็ 50 ก็คือประมาณ 50 ชั่วโมงที่ผ่านมา และ 200 ก็คือ 200 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีแค่นี้เองที่ indicator เขาให้ข้อมูลเรามานะครับ แล้วเราก็เอามาทำการคาดการณ์ต่ออีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือเทคนิคการใช้เส้น moving average นะครับลองยกตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเราเพิ่มเลขอื่นไป 20 เปลี่ยนสีด้วยเดี๋ยวงง 20 20 สีชมพู แล้วก็มีเส้น 50 อีกอันหนึ่ง ต้องใช้กี่เส้นถึงจะดี อันนี้แล้วแต่เลย แต่อย่าให้มันเยอะไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะงงซะเองนะครับ ถึงจะใส่ไป กี่เส้นก็แล้วแต่ ถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของมันก็พอครับ เราก็จะได้รู้ว่า อ๋อ ที่เราใส่ 3 เส้นเนี่ย เพราะว่าเราจะดูช่วงระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวนะครับ เราก็จะได้เห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ย ราคามันค่อนข้างจะมีแนวโน้มยังไง แล้วก็ทำให้เราตัดสินใจทิศทางที่เราจะเข้าทำกำไรได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะว่ามันไม่มีอะไร 100% ในการเทรดนะครับ เพราะว่าตลาดมันก็วิ่งไปตามอารมณ์ของคนทั่วโลกนะครับ ของคนส่วนใหญ่ว่าใครคนซื้อหรือคนขายมีมากกว่ากันแค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นบางทีราคามันจะกลับเทรนด์มันก็เบรกกลับขึ้นไปของมันเองเฉยๆอย่างนั้นเลยก็มีนะครับ โอเคเนาะ พอเข้าใจหลักการทำงานของเส้นแล้วก็สามารถนำไปใช้ เอาไปพัฒนาระบบเทรดตัวเองก็ได้ หรือเอาไปประยุกต์ใช้กับเครื่องมืออื่นๆก็ได้นะครับ ลองดูคู่อื่นบ้าง 2สมมติว่าดูทอง นะครับ ดูทองเส้นช่วงระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยเริ่มมาพันๆกันแล้ว เห็นไหมครับ มันก็วิ่งไปตามราคาที่มันวิ่งไปวิ่งมาเป็นไซด์เวย์แบบนี้นะครับ แต่ในระยะยาวเห็นไหมครับ เส้นสีน้ำเงิน 200 ข้างล่าง มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ เพราะว่ากราฟมันขึ้นมาเยอะมากเลย ค่าเฉลี่ยในช่วงที่ผ่านมา เห็นไหมครับ มันก็เป็นแบบนี้เอง เนาะก็เอาไปประยุกต์ใช้ดูไม่จำเป็นต้องเป็น 20 50 200 ก็ได้ครับ อยากใช้เลขอะไรก็ใช้ได้เลย เพราะว่าตอนนี้เราก็เข้าใจหลักการทำงานของเส้นเรียบร้อยแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ มา recap กันอีกทีหนึ่งก่อนจบนะครับ วันนี้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของเส้นค่าเฉลี่ย moving average นะครับ การทำงานของเส้นมันเฉลี่ยราคามาให้เราดูยังไงบ้างนะครับ เราก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการทำงานของมันก่อนว่า อ๋อ มันคือค่าเฉลี่ยของราคาตาม period ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องตามหาตัวเลขแล้ว เรากำหนดขึ้นมาเองก็ได้ว่าเราอยากดูข้อมูลย้อนหลังสรุปไกลแค่ไหน เพราะว่าเรารู้แล้วมันทำงานยังไง แล้วก็เอามาใช้เป็นแนวโน้มในการดูทิศทางโดยดูจากการ slope ของเส้นนะครับ slope ลงก็แสดงว่าแนวโน้มนะช่วงเวลา period ที่เราใช้น่ะเป็นขาลง ถ้ามัน slope ขึ้นก็แสดงว่าแนวโน้มมันค่อนข้างจะเป็นขาขึ้น ถ้ามันแฟลตเป็นแนวระนาบ แล้วก็ราคาก็พันเส้นไปมาเริ่มทะลุเส้นไม่สนใจเส้น ก็อาจจะเป็นตลาดเป็น sideway เกิดขึ้นนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้แนวรับแนวต้านแบบ dynamic ได้ด้วยนะครับ ใช้เป็นแนวรับแนวต้านได้ด้วย แต่จะให้ดีน่าจะควรใช้ในตลาดที่เป็นเทรนแนวโน้มอยู่นะครับ คือเส้นต้อง slope ลงหรือ slope ขึ้น แล้วราคาช่วงที่ผ่านมาก็ต้องเริ่มที่จะ respect เส้น moving average ที่เราใช้ด้วยนะครับ ก็คือต้องเริ่มแบบ เอ๊ะเด้งเด้งอยู่บนเส้นหรือว่าไม่ผ่านเส้นและในช่วงที่ผ่านมา แล้วเราก็อาจจะใช้เป็นจุดอ้างอิง เป็นแนวรับแนวต้านเคลื่อนที่แบบ dynamic ได้นะครับจุดอ่อนของเส้นค่าเฉลี่ยนี้ก็คือนะครับ มันจะใช้เป็นแนวรับแนวต้านไม่ได้ในช่วงที่เป็นตลาด sideway เพราะว่าราคามันจะ sideway ไป sideway มานะครับ มันก็จะวนอยู่แถวเส้นค่าเฉลี่ยทำให้เราเห็นราคานะครับ มันเบรกเส้นขึ้นเบรกเส้นลงไปมาไปมานะครับณพฤติกรรมแบบนี้เราจะไม่ใช้เส้นค่าเฉลี่ยมาเป็นแนวรับแนวต้านนะครับ เราจะไปใช้เทคนิคอื่นแทนนะครับในตลาดที่ไม่ใช่เทรนด์เราก็จะไม่ใช้นะครับ อันนี้คือข้อเสียของมัน มันก็แค่บอกเราได้ว่าค่าเฉลี่ยมันเป็น sideway นะ มันแฟลตไม่ไปไหนเลย บอกเราแค่นั้นเองนะครับ เราก็มาตีความต่อว่าโอเค sideway เราอาจจะไม่เทรดหรือใช้เทคนิคอื่นในการเทรด sideway นะครับ โอเคเนาะ ถ้ามีคำถามตรงไหนสงสัยก็สามารถคอมเมนต์หรือถามเข้ามาได้เลยนะครับ